การปลูกผักเคลสร้างรายได้เสริมหลังเลิกงาน สำหรับคนมีพื้นที่น้อยในยุคที่เทรนด์สุขภาพกำลังมาแรง ผักเคลหรือราชินีแห่งผักใบเขียว ได้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าจับตามอง โดยคุณค่าทางโภชนาการที่สูง และเป็นที่ต้องการของตลาด การปลูกผักเคลไว้บริโภคเอง หรือต่อยอดเป็นอาชีพเสริมหลังเลิกงาน จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคนเมืองที่มีพื้นที่จำกัด ข้าพเจ้าจะเล่าให้ฟังทุกขั้นตอน ตั้งแต่การปลูกไปจนถึงการสร้างรายได้
เคลใบหยิกเป็นสายพันธุ์ที่นิยมปลูกและรับประทานมากที่สุดในไทย เนื่องจากปลูกง่าย ทนทานต่อสภาพอากาศ และมีรสชาติที่ดี วิธีการปลูกและการดูแลรักษา การปลูกเคลไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น สามารถปลูกในกระถาง ถุงปลูก หรือแปลงขนาดเล็กหลังบ้านได้ การเตรียมดินและภาชนะ ดิน เคลชอบดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี ควรผสมดินปลูกกับปุ๋ยหมัก หรือมูลไส้เดือน ในอัตรา 2 ต่อ 1 เพื่อเพิ่มสารอาหาร ภาชนะ หากปลูกในกระถาง ควรใช้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 10-12 นิ้วขึ้นไป เพื่อให้รากมีพื้นที่เติบโต การปลูก เริ่มต้นจากเมล็ด เพาะเมล็ดในถาดเพาะชำประมาณ 2-3 สัปดาห์ จนมีใบจริง 3-4 ใบ และจึงย้ายลงภาชนะปลูก เริ่มต้นจากต้นกล้า เป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็ว สามารถหาซื้อต้นกล้าที่แข็งแรง จากร้านจำหน่ายต้นไม้ และนำมาลงปลูกได้เลย
การดูแลรักษา 1. แสงแดด เคลชอบแดดจัด ควรได้รับแสงแดดอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อการเจริญเติบโตที่ดี และใบหยิกสวยงาม 2. การรดน้ำ รดน้ำสม่ำเสมอทุกวันตอนเช้าหรือเย็น แต่อย่าให้ดินแฉะจนเกินไป เพราะอาจทำให้รากเน่าได้ 3. การให้ปุ๋ย หลังจากย้ายปลูกประมาณ 2 สัปดาห์ ให้เริ่มบำรุงด้วยปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยละลายน้ำสูตรเสมอ เช่น 16-16-16 ทุกๆ 15-20 วัน 4. ศัตรูพืช ศัตรูพืชที่พบบ่อยคือ หนอน และเพลี้ย สามารถป้องกันแบบอินทรีย์โดยใช้น้ำส้มควันไม้ หรือสารสกัดสะเดาฉีดพ่นทุก 7-10 วัน
ช่องทางการทำตลาด ปลูกแล้วขายที่ไหน เมื่อผลผลิตเริ่มงอกงาม การเปลี่ยนให้เป็นรายได้คือเป้าหมายถัดไป ตลาดออนไลน์ Facebook Marketplace และกลุ่มหมู่บ้าน ถ่ายรูปผักเคลสดๆ โพสต์ขายในกลุ่มที่พักอาศัยหรือคอนโด เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการเริ่มต้น Line Group สร้างกลุ่มสำหรับลูกค้าที่สนใจ หรือเข้าร่วมกลุ่มสินค้าเกษตรอินทรีย์ เพื่อเสนอขายผลผลิตสร้างแบรนด์ของตัวเอง เปิดเพจ Facebook IG เล็กๆ เพื่อสร้างตัวตน บอกเล่าเรื่องราวการปลูกแบบปลอดสารพิษ จะช่วยเพิ่มมูลค่าและความน่าเชื่อถือ ตลาดออฟไลน์ เพื่อนร่วมงานและเพื่อนบ้าน เริ่มจากการบอกต่อและนำเสนอผลผลิตให้คนใกล้ตัว ร้านอาหารและร้านกาแฟเพื่อสุขภาพ ลองติดต่อร้านสลัด ร้านสมูทตี้ หรือร้านอาหารคลีนในพื้นที่ เพื่อเสนอขายวัตถุดิบสดใหม่ส่งตรงจากสวน ตลาดนัดสีเขียวหรือตลาดชุมชน หากมีผลผลิตจำนวนมาก การออกบูธในตลาดนัดเป็นช่องทางที่ดีในการเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหญ่
การต่อยอดผลิตภัณฑ์ เพิ่มมูลค่า อย่าหยุดแค่การขายใบสด การแปรรูปจะช่วยเพิ่มมูลค่าและสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าของคุณ เคลกรอบ ขนมเพื่อสุขภาพที่กำลังเป็นที่นิยม ทำง่าย เพียงนำใบเคลมาคลุกกับน้ำมันมะกอก และเครื่องปรุงรสเล็กน้อย แล้วนำไปอบหรือทอดไร้น้ำมัน ผงเคล นำใบเคลไปตากแห้ง หรืออบจนกรอบ แล้วนำมาปั่นให้ละเอียด สามารถขายให้กับผู้ที่ต้องการนำไปผสมในสมูทตี้ โรยสลัด หรือทำเบเกอรี่ ชุดสมูทตี้พร้อมปั่น จะเซตผักเคลพร้อมจับผลไม้อื่นๆ เช่น กล้วย สับปะรด อะโวคาโด ในปริมาณที่พอเหมาะสำหรับปั่นหนึ่งแก้ว เพื่อความสะดวกของลูกค้า ขายต้นกล้าสำหรับผู้ที่มีทักษะในการเพาะเมล็ด การขายต้นกล้าเคลก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ลงทุนน้อย และเป็นที่ต้องการ การปลูกเคลเป็นอาชีพเสริม ไม่เพียงสร้างรายได้ แต่ยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายหลังเลิกงาน และทำให้เราได้บริโภคผักที่สดใหม่ ปลอดภัย เริ่มต้นจากพื้นที่เล็กๆ เรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากสวนหลังบ้านข้างรั้ว อาจกลายเป็นธุรกิจเล็กๆ ที่เติบโตและสร้างความสุขได้อย่างยั่งยืน ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมา ต้องขอบคุณสหกรณ์กรมการพัฒนาชุมชน ที่ทำให้ผมมีวันนี้ โดยผมเริ่มกู้เงินสหกรณ์ก้อนหนึ่ง เพื่อมาลงทุนในวัสดุ โรงเรือน พอจะขยายเพิ่มก็ได้เงินรางวัลจากสหกรณ์มาต่อยอด และอยากแนะนำให้คนอื่นๆ ที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจ ขอให้มองสหกรณ์เป็นแหล่งเงินทุนที่มั่นคง และต่อยอดสร้างธุรกิจของเราได้ ขอบคุณสหกรณ์กรมการพัฒนาชุมชนจริงๆ ครับ